xTiles เครื่องมือที่ทำให้คุณช่วยโยนไอเดียทั้งหมดกองไปรวมกันแล้วจัดการมันได้ดีขึ้น ผมว่าดูจากรูปน่าจะอธิบายได้ชัดๆแล้วเนาะว่า xTiles คืออะไรนะครับ มันคล้ายๆบอร์ดออนไลน์นี่แหละ แค่มันโยนทุกอย่างเข้าไปได้และ organize มันได้อย่างดีขึ้น มันโยนอะไรได้บ้างเนาะ ดูจากรูปวิดีโอด้านขวานะครับ มันโยนรูป มันโยน to do list มันโยนปฏิทิน มันโยนลิงก์ทุกอย่างลงไปได้ เห็นภาพรวม organize ด้วยกันนะครับ work flexible เนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาลากไปลากมาได้ แชร์ให้เพื่อนมาทำงานร่วมกันได้นะครับ มี to do list ได้ด้วยเนาะ แล้วก็เนี่ยสามารถใช้บน mobile app ได้ด้วยนะครับ มีปฏิทินด้วย ลิงก์กับ Google Calendar ได้ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบมาก ต่างจากตัวอื่นนิดนึง คือมันมี template และมันกำหนดไซส์ของ template ได้ สมมติผมเปิดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วด้านบนมันก็จะมีแท็บหลาย ๆ แท็บเลย แท็บแรกผมอาจจะทำเป็น to do list ทำเป็น sticker note นู่นนี่อย่างเงี้ยเนาะ format ได้เยอะมากเลยนะครับ เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ ที่ 2 ผมอยากคิด business model แล้ว ผมก็กดแท็บที่ 2 เนาะ มันจะมี template ขึ้นมาให้เลือกนะครับ จะเป็นแค่ grid หรือ table ก็ได้เนาะ หรือจะมี habit tracking มี smart goal มีทุกอย่างที่เราใช้กันทั่วไปเป็น template ในการ thinking ทั่วไปได้นะครับ brainstorming เนาะ brainstorming ผมเลือก mission model canvas นะครับ ไม่แน่ใจทำไมถึงใช้ชื่อนี้ ติด license หรือเปล่าไม่รู้ นี่ มันก็จะขึ้นมาเลย business model canvas ที่เราคุ้นเคยนะครับกำหนดเฟรมแบบนี้ได้เนาะ ซึ่งแอปอื่นไม่ได้ล็อกเฟรมไว้แบบนี้ มันเลยทำให้การใช้งานมันยากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถcustomize model customize template customize canvas แบบต่างๆ ให้เป็นสไตล์ที่เราอยากทำได้เลยหมายความว่าโอเค ถ้าสมมุติเราจะทดทำไอเดีย business ในใจขึ้นมาทำสตาร์ทอัพตัวหนึ่งขึ้นมาเนาะเราเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ช่องแรกเป็น BMC เป็น Lean Canvas อีกช่องหนึ่งเป็น Value Proposition Canvas อะไรเงี้ย มันก็สามารถ flexible ไป flexible มา แล้วข้อมูลทั้งหมดอยู่ในไฟล์เดียวกันได้ ไม่ต้องไปเปิด Google Doc Google Sheet ซึ่งฟังก์ชันพวกนั้นมันยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรแบบนี้นะครับ สวยกว่าด้วยแหละประเด็น ไปดูเร็วๆว่ามี template อะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็คือ Company One Page สรุปข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท 1 หน้านะครับ Creative Writing ใช้ชุดคำถามพวกนี้เป็นตัวกระตุ้นความคิดของเราแล้วตอบให้ตอบ template ลงไปก็ได้นะครับ มี Character Profile ด้วยอาจจะสร้างตัวละครขึ้นมา เราจะต้องใส่อะไรคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ Brainstorm เรื่อง Product ก็มีนะครับ มันใส่รูปได้เนาะ ถ้าเราเลือกอย่าง Graphic Design Assignment นะครับ ว่าเราต้องทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราสามารถเอา reference ฝั่งขวามาวางพื้นที่ในการวางรูปได้ด้วยนะครับ ใครเป็นนักเรียนก็สามารถจดโน้ตลงในที่เดียวกัน ในวิชาเดียวกัน แล้วเห็นภาพรวมของโน้ต เช่นแบบอาจจะจดสรุป 1 อัน แล้วเอามาย่อยเป็นของตัวเอง1อันภายในหน้าเดียวกันก็ได้นะครับ เราก็ทำคอแนลผ่านในนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นภาพแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ครับกับ xTiles ถ้าใครต้องการใช้งานอะไรที่เป็นการโยนไอเดียโยนความคิดไปคิดต่อ xTiles น่าจะตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ Notion ก็ยังไม่ได้ flexible ขนาดนี้เลย xTiles ตอนนี้ถ้าจะใช้ฟรี $0 ต่อเดือน ซึ่งจำกัดนิดนึงใช้ได้ประมาณ 1,000 บล็อก ก็คืออีพันกล่องๆเมื่อกี้ครับ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ใช้ เพราะว่าไม่พอ <laughs> จริงๆเป็นคนที่ใช้เกิน1,000บล็อกแน่นอน ถ้าจะเลือกเครื่องมือตัวใดตัวหนึ่งมาเนาะ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้น นานๆ มีการใช้เครื่องมือแบบนี้ที ผมว่า xTiles น่าจะเหมาะกับคุณนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากจ่ายตังค์ใช้แล้วถูกจริตก็ประมาณ 8 เหรียญต่อเดือนต่อปีเนาะ แต่ใช้ได้แค่เราคนเดียวนะครับ ถ้าจะใช้เป็นทีมก็ 1 คนก็คือ 8 เหรียญเลย คูณไป โหดระดับหนึ่งแพงระดับหนึ่งแล้วต้องดูจริตละกันว่า คือถ้าจริตใครเป็นคนที่ใช้งานเครื่องมือประเภทนี้อยู่แล้ว และใช้มันทุกวันใช้ในการ organize งานเป็นส่วนใหญ่ ผมคิดว่า xTiles น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับคุณนะครับ ถ้าใครใช้แล้วเจอเคล็ดลับอะไร หรืออยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะเผื่อจะเอามารีวิวไปบอกเพื่อนคนอื่นๆต่อกันนะครับ